สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าอยู่บ้านป่าซางค่ะ มาดูกันว่า
โน่นปลาสร้าง
บ้านโน้นป่าซาง บ้านโน้นป่าซางค่ะ มาดูกันว่าวันนี้น้องฟ้ามาหาใครนะคะพ่อพ่อแม่แม่รู้จักแน่นอนค่ะ ฮู้จักฮู้จักแบบอ๋อเลยล่ะค่ะ แต่ไม่บอกหรอกว่าใครนะคะ แต่ตอนนี้หนูเห็น หนูอยาก <coughs> เอาข้าวโพดแก้วนึงค่ะ ข้าวโพดอบเนยนะคะ ก่อนเดินทางไประยองนะคะ เอาแกงใหญ่นะ ก่อนเดินทางนะ
เงินปะเนี่ยเราเอาเงินมาแม่
ไม่มีค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ คุณแม่ หนูขอตังค์หน่อยค่ะ
นี่ปะ ส่งเลข
คือ คุณแม่คะ ขอตังค์หน่อยค่ะ
ซอกก่อนนะมีไหม จักบาทอ่ะ
เท่าไหร่
สามสิบบาท
หลาแกงใหญ่ไง ก็เลยสามสิบ นี่นะคะข้าวโพดอบเนย ของมักมื้อนี้ละแอวอยากเกี่ยวข้าวโพดอบเนย มีฝาโป้งด้วยอ่ะ
เอาให้ไอ้
ก่อนไปหนามาหลังนะคะเราต้องเติมพลังก่อน
ต้มเนย
อันนี้ขนมเนี่ย
ขนมบาบิน เนี่ยมาสั่ง แล้วก็มา บ้าบิน พ่อพี่ปอมแปมเป็น
ฮะ
พ่อพี่ปอมแปมไม่หน่อย
เออ ป้องกัน
ร้านนมอีกบ่ลูก
ร้านบอร้านนมแล้ว
อ่า
ไปค่ะ ได้ข้าวโพดอบเนยแล้ว
มา
อร่อยอ่ะ
ว้าย ว้ายนักฟ้าอยากได้นักฟ้าแอล ฟ้าวหนี้กัน
ยังอ่ะ
นักฟ้าแอลฟ้าวหนี้กัน แอลหลายหก หอมปลาหมึก
ท้องบักลายอ่ะ
อืม งานของหลาย ตะเวนอยู่คนท่านมีหลาย แต่วันอยู่คนยังไม่มี
อืม ชาชีส อ่ะให้เบิ้งอ่ะให้ให้เบิ้งอ่ะให้เบิ้งแค่นี้พอ
<laughs>
พอนะคะ
ดูเยอะไม่ได้จ้ะ นี่ยังขายแน่น่ะ เดี๋ยว
อืม
กินตัวกันเสร็จ
กินขิงว่าเหรอ
ขิงว่า ของคนเลี้ยงงัวเด้อืมอายอายลูกทุ่ง <laughs> กินอายลูกทุ่ง
อืม
น้ำปลาแม่มาเบิ่งอันนี้ก็มีอันแม่กินได้บ่ ป๊าบ
กินอะไร
ห้าบาท
เลือกกล่องได้เลยครับ
มา
นี่อันเขียวๆนี่
เลือกเอาเลยน้ำกล้องคุณ
น้ำปลาเอาหยังอยาก กินเท่าไรล่ะ
ชิ้นละห้าบาท
น้ำขี้อะไรไหม
ตัวละ
ทานไหม
โอ้โอ้ <laughs> ของชอบอันนี้แม่ก็จะเอาอันนี้
ไม่เอาอันนี้ให้เราเนี่ย เอาสาหร่ายอันหนึ่ง เอาอันนี้
โอ้ไข่ดำเอาเนี่ย
เอา ลาสิกิน
อะไรอีก มาแซ่บ หนึ่งสองสามมันเต็มบ่เนี่ย
เพิ่มกล่องอีกได้เลยครับ
นี่อย่างนี้ค่ะ
เอากล่องไม้เลย
อันนี้อย่างเนี่ย
อันนี้ ยำยำไข่หวาน
เอาอันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม อันนี้อันนี้
มันคือบ่เอา
เข้าไปลูก
ปิดได้บ่ครับ
อันใหม่
อันไม่บ่
มันปิดบ่ได้
พี่บ่ได้เอากล้องไม่ตัวสั่น
อ่ะอ่ะซื้อซื้อซื้อ
เอาเฮ็ดสันน้องฟ้า
สิกินอะไรอีก
จักละเอาสลายแล้วเดินเอาจักแล้วจักอันจักเท่าใดแล้ว
เลือกเลย
สี่สิบแล้วครับ
เอาอีกจัก น้องฟ้าเจ้าไหน เจ้าสลายก็สลาย ไข่ไข่ป๊อปป้าจักอันนะลูก โอเค
เฮ้ยมีบ่
บ่บ่อยากเอาละกินอย่างอื่นมั่ง
เอาวาซาบิป่ะครับ
เอาครับ
เขาต้องมา
พูดเอาเนี่ยลูก
หืมเจ๊ปันนะคะวันนี้ ว้าว
ต้องขายหลายค่ะเนาะพูดยากมันจะตั้งแต่วิ่ง
ราคาอะไรเนี่ยค่ะ
ขี่หมูน่ะมันในฟ้าทั้งนี้
หืมซื้อมาเนี่ย
อืมกินขี้หมูโปรยมาแล้วทีเนี้ยมากลับกลับทั้งพี่เฮา <laughs> ตอนนั้นมันอยู่นอกทงหรือแบบว่า
คือแบบซี่ความ
ใส่แก้วไหม
พอ พอแล้วจะมาจัง
ยี่สิบบาท ใช่
ขอ
แก้วไหมลูกใส่น้ำแก้วใส่น้ำแข็งไหม
ไปไหม ไม่ค่ะหนูมีอันนี้อ่ะ
ไม่น้ำแข็งมาหน่อยนี่
นี่
ไม่น้ำแข็ง
เราก็อะไรอยู่
หนูมีน้ำแข็งอยู่ค่ะ ค่ะ เข้าไป
พอละ
ครบยัง
ละ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ รอติดตามคลิปหน้านะคะว่าน้องฟ้ามาหาผู้ใดนะคะพ่อพ่อแม่แม่รู้จักแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย